วันนี้ก็ขอบารมีนะคะ องค์ปฐมนะคะ เดินสภาวะเข้าพบ ดาวดึงส์ก่อนนะคะ แล้วก็ จุฬามณีนะคะ ปุ๊บถึงเลยนะคะ ทางนะคะเป็นเหมือนกับ เป็นทางแก้วนะคะ เดินขึ้นไปนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นแบบว่ามีดอกไม้นะคะ แล้วก็ มีเสาที่แบบว่ามีไฟนะคะ เป็นรูปนกรูปสัตว์ต่างๆนะคะ ที่หัวเสา เป็นเหมือนเสาไฟนะคะ เดินเข้าไป แกนเสานะคะจะเป็นสีแบบระยิบระยับสีเหลือง สีเงิน สีทองนะคะ มีความเป็นแก้วใสนะคะ ถึงตัวจะมีแบบซุ้มปราสาทนะคะ คล้ายๆปราสาทตาเมืองธมนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปอีกนะคะ เดินเข้าไปก็จะมีสิงห์คู่ซ้ายขวานะคะ สิงห์นี้ก็คือแบบเป็นเหมือนกับรูปปั้นนะคะ รูปปั้นแก้วใส แต่ว่าเขาจะหัน พอเราเข้าไปเนี่ย ตอนแรกเขาหันหน้ามาหาเรา พอเราจะเดินเข้าไปเขาหัน อีกทางนะ มาที่หันมองตรงมาที่เรากันนะ มองด้านข้างนะคะ เดินเข้าไปนะคะ จะเห็นเทวดานางฟ้านะคะโปรยดอกไม้มาร่วมสักการะนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะ ทีนี้เราก็ลอยตัวขึ้นไปนะคะ จะเห็นพระเกี้ยวแก้วนะคะ แล้วก็ประดับด้วยอัญมณีนะคะ มีแก้วครอบอีกอย่าง แล้วก็มีซุ้มคล้ายๆกับ ซุ้มปราสาทนะเนาะ ซุ้มปราสาทครอบทีหนึ่ง ด้านบนก็จะมีองค์พรหมใหญ่ๆนะคะ ที่เขาก็มาสักการะเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะ กราบนะคะนมัสการ ท่านก็พระพุทธองค์ก็ประทานพรนะคะ จงเป็นสุขเถิดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็รับพลังงานไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ท่านก็จะทำให้เห็นนะคะ ซุ้มระเบียงแก้วนะคะ โดยรอบนะคะ อาคารจะมีซุ้มระเบียงแก้ว ระเบียงคดนะคะ ระเบียงแก้ว ทั้งสี่มุม ทั้งสี่ด้าน สูงขึ้นไปอีกนะคะ ยอดปราสาทเนี่ยจะคล้ายๆกับ ยอดปราสาท ย่อมุม 12 นะคะ ข้างบนเนี่ยจะประดับด้วยธงนะคะ ธงยาวมากเลยนะคะ มีทั้งสีเขียวสีแดงนะคะ โบกสะบัดตลอดเวลาทั้งๆที่ไม่มีลมนะคะ ก็ยังเห็นหมู่เทวดานางฟ้านะคะ โปรยดอกไม้นะคะ โดยรอบดอกไม้ทิพย์ มียักษ์มานะคะ บอกข้าพระพุทธเจ้ามารับพระองค์กลับ ยังไม่ถึงเวลาค่ะ กลับที่เดิมคืนสู่ความเป็นปกติ ค่อยๆลงมาให้เต็มฐานนะคะ